ร้อยความรักถักทอใจ สานสายใยมุทิตา จากวันที่ภาคเพียรสู่วัยเกษียณที่ภาคภูมิ รายนามผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปีงบประมาณ 2567 โรงพยาบาลกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ประกอบไปด้วย คุณจรัสศรีวรวงศ์ คุณพรสุรีเรืองศรี คุณคณิตาสุดทิศ คุณจันศรีแสนกล้า คุณสมศักดิ์สุดทิศ และคุณบุญรอดทวีเกิด นางจรัสศรีวรวงศ์เกิดเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2507 อายุ 60 ปี 4 เดือน ภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ย้ายมาประจำที่โรงพยาบาลกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2529 อายุงานที่โรงพยาบาลกาบเชิง 38 ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ผู้ประสานงานงานคุณภาพ โรงพยาบาลกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนขุขันธ์วิทยา อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ปี พ.ศ. 2520 สำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนขุขันธ์ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ปี พ.ศ. 2523 สำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนกัลยาณวัฒน์ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ปี พ.ศ. 2525 สำเร็จการศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์ และผดุงครรภ์ชั้นสูง จากวิทยาลัยพยาบาล นครราชสีมา เมื่อปี พ.ศ. 2529 เป็นนักเรียนเรียนดี ได้รับรางวัลเรียนดีมาตลอด ความประพฤติเรียบร้อย เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต คติประจำใจ คิดดี พูดดี ทำดี ได้เป็นกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์อนามัยสุรินทร์จำกัด 1 สมัย เมื่อปี พ.ศ. 2554 ถึงปี พ.ศ. 2555 ประวัติด้านการรับราชการ 1 เมษายน 2529 บรรจุในตำแหน่งวิทยาจารย์ 3 ปฏิบัติงานที่วิทยาลัยพยาบาลนครศรีธรรมราช 2 กรกฎาคม 2531 ย้ายมาดำรงตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ 3 ปฏิบัติงานที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษและก่อนย้ายมายังโรงพยาบาลกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ได้ไปปฏิบัติราชการพยาบาลวิชาชีพ 4 งานผู้ป่วยในชายโรงพยาบาลขุขันธ์อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ 1 ตุลาคม 2533 ย้ายมาปฏิบัติงานที่ฝ่ายส่งเสริมสุขภาพโรงพยาบาลกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ รับผิดชอบงานวางแผนครอบครัวและวัคซีนเด็ก 1 ตุลาคม 2535 ดำรงตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ 5 งานผู้ป่วยในโรงพยาบาลกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ 20 มิถุนายน 2540 ดำรงตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ 6 นายแพทย์เอกชัยปัญญาวัฒนานุกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาบเชิง ในขณะนั้น ให้ไปดำรงตำแหน่งหัวหน้าตึกผู้ป่วยในชายราว 1 ปี ด้วยสุขภาพไม่อำนวยจึงได้ออกมาช่วยงานคลินิกฝังเข็มกับท่านผู้อำนวยการเอกชัยปัญญาวัฒนานุกูล 1 ตุลาคม 2542 ดำรงตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ 7 มารับผิดชอบงานพัฒนาคุณภาพ HA ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานงานคุณภาพ โรงพยาบาลกาบเชิงอย่างต่อเนื่อง จนสามารถพาโรงพยาบาลกาบเชิง ผ่านการรับรองคุณภาพตามมาตรฐาน HA ขั้นที่ 3 ในปีพ.ศ. 2557 ผ่านการ REACT ครั้งที่ 1 ในปีพ.ศ. 2560 ผ่านการ REACT ครั้งที่ 2 ในปีพ.ศ. 2563 ผ่านการ REACT ครั้งที่ 3 ในปีพ.ศ. 2566 ทั้งนี้ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2561 สังกัดงานผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ นอกจากนี้รับผิดชอบงานคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ งานพอสว งานออกรับบริจาคโลหิต และดำรงตำแหน่งผู้จัดการร้านค้าสวัสดิการโรงพยาบาลกาบเชิง ด้านครอบครัวสมรสกับนายประสบสุข วรวงศ์ อาชีพ ประกอบธุรกิจค้าขายส่วนตัว สมรสเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2533 ไม่มีบุตรธิดาด้วยกัน ประวัตินางจรัสศรีวรวงศ์ นางพรสุรีเรืองศรี เกิดเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2507 อายุ 60 ปี 7 เดือน ที่อยู่ปัจจุบัน 85 หมู่ 5 ถนนชัยเชษฐ์ บ้านอังกัน ตำบลกังแอน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ 3 เมษายน 2538 อายุงาน 29 ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งพยาบาลเทคนิคชำนาญงาน งานผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษา 1-7 ซึ่งเป็นป.7 รุ่นสุดท้าย ที่โรงเรียนบ้านทมอ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ มศ.1 ถึง มศ.5 ที่โรงเรียนสิรินธร อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ประกาศนียบัตรพยาบาลและการผดุงครรภ์ระดับต้น วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุรินทร์ ปี 2528 ระดับปริญญาตรี สาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ปี พ.ศ. 2552 และยังได้รับการคัดเลือกเป็นหนึ่งในคณะทำงาน สรรหาและเสนอชื่อผู้เข้ารับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นของโรงเรียนสิรินธรจังหวัดสุรินทร์ซึ่งได้เสนอชื่อ เช่น แพทย์หญิงวรวรรณกอบกิจงาม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา นายแพทย์วิชยนนท์เหลาอุดม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลโนนนารายจังหวัดสุรินทร์ ทันตแพทย์หญิงอมรเพชรตันติรัตนานนท์หัวหน้ากลุ่มงานทันตสาธารณสุขโรงพยาบาลกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์และนายรุ่งหว่างแสงสาธารณสุขอำเภอกาบเชิง และนอกจากนี้ตนเองยังได้รับรางวัลนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ประวัติการเข้ารับราชการ เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2528 ถึง 24 พฤษภาคม 2537 ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลปราสาทในตำแหน่งพยาบาลเทคนิคระดับ 2-4 25 พฤษภาคม 2537 ถึง 2 เมษายน 2538 พยาบาลเทคนิคระดับ 5 ที่โรงพยาบาลสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์และย้ายมาปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ 3 เมษายน 2538 จนถึงวาระการเกษียณอายุราชการอย่างสมความภาคภูมิ ด้านการสมรส สมรสกับนายประเสริฐเรืองศรีอดีตหัวหน้างานอำนวยการธนาคารกรุงเทพสาขาศรีขอรภูมิอำเภอกาบเชิงอำเภอปราสาทอำเภอลำดวนอำเภอเมืองสุรินทร์และอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีมีบุตรธิดาด้วยกัน3คนชาย2หญิง1และมีหลานปู่หลานย่าด้วยกัน2คน คติประจำใจไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ประวัตินางพรสุรีเรืองศรี นางคณิตาสุดทิศเกิดเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2507 อายุ 60 ปี 4 เดือน ภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2528 อายุงาน 39 ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการงานผู้ป่วยในหญิงโรงพยาบาลกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ประวัติด้านการศึกษาสำเร็จการศึกษามศ.3 โรงเรียนสวายวิทยาคารตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์มศ.5 โรงเรียนสุรวิทยาคารจังหวัดสุรินทร์อนุปริญญาการพยาบาลและการผดุงครรภ์ระดับต้นวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุรินทร์ปีพ.ศ.
2547 ศึกษาต่อระดับปริญญาตรี พยาบาลศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุรินทร์ ประวัติการรับราชการ มาบรรจุในครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2528 ที่โรงพยาบาลกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2528 มาปฏิบัติหน้าที่ประจำที่แผนกอาคารผู้ป่วยในโรงพยาบาลกาบเชิง ให้บริการในขณะนั้นขนาด 10 เตียง สมัยของท่านนายแพทย์ชัยรัตน์ เต่งไตรรัตน์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาบเชิง และเกิดเหตุความไม่สงบระหว่างชายแดนเพื่อนบ้านในขณะนั้น และปัจจุบันนี้ยังรับราชการที่โรงพยาบาลกาบเชิง จนวาระการเกษียณอายุราชการ คติประจำใจ ไม่ต้องยืนให้สูง ไม่ต้องยืนให้เด่น ขอแค่ยืนให้เป็น แล้วไม่ล้มก็เป็นพอ ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะคะ ประวัตินางคณิตาสุดทิศ นางสาวจันศรีแสนกล้า เกิดเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2506 อายุ 60 ปี 11 เดือน ภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านเลขที่ 150 หมู่ 17 บ้านกาบเชิง ตำบลกาบเชิง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2533 อายุงาน 33 ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้ ส3 งานผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ประวัติด้านการศึกษา ปีพ.ศ. 2527 สำเร็จการศึกษาในระดับ ปวส. แผนกพืชกรรม วิทยาลัยเกษตรศรีสะเกษ ประวัติการรับราชการ ปีพ.ศ. 2528 เข้าทำงานที่โรงพยาบาลกาบเชิง ในช่วงโรงพยาบาลกาบเชิงให้บริการขนาด 10 เตียง ในตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้ในอัตราเงินเดือน 1,000 บาท ค่าล่วงเวลาหรือโอเวอร์ไทม์ 50 บาทต่อชั่วโมง และต้องควงกะเกือบทุกวัน ปีพ.ศ. 2533 ได้รับการบรรจุเป็นลูกจ้างประจำในตำแหน่งผู้ช่วยเหลือคนไข้ ส3 ที่โรงพยาบาลกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ จนถึงวาระเกษียณอายุราชการอย่างสมความภาคภูมิ คติประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นเสมอ จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนกับบ้านหลังนี้ตลอดไปค่ะ ประวัตินางสาวจันศรีแสนกล้า นายสมศักดิ์สุดทิศเกิดเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2506 อายุ 60 ปี 11 เดือน อยู่บ้านเลขที่ 38 หมู่ 10 ตำบลสวาย อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลกาบเชิง เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2537 อายุงาน 30 ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์ กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป โรงพยาบาลกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง หรือปกศ.สูง หรืออนุปริญญา สาขาเอกพละศึกษาจากวิทยาลัยพละศึกษาศรีสะเกษ ประวัติการรับราชการ ปีพ.ศ. 2537 เข้าทำงานณโรงพยาบาลกาบเชิง ในตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์ ตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคม 2537 ในอัตราเงินเดือน 3,400 บาท สมัยที่โรงพยาบาลกาบเชิงให้บริการขนาด 30 เตียง โดยมีนายแพทย์เอกชัย ปัญญาวัฒนานุกูล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาบเชิง และปีพ.ศ. 2560 ได้รับการบรรจุเป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุขในตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์จนถึงปัจจุบัน และถึงวาระการเกษียณอายุราชการอย่างสมความภาคภูมิ คติประจำใจ พอใจในที่มี ยินดีเท่าที่ได้ ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่น่ารักทุกคนครับ รักเสมอ พี่ธม ประวัตินายสมศักดิ์สุดทิศ นายบุญรอดทวีเกิด เกิดเมื่อวันที่ 25 กันยายน 2507 อายุ 60 ปี อยู่บ้านเลขที่ 67 หมู่ 9 บ้านกันตวง ตำบลกาบเชิง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลกาบเชิง เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2534 อายุงาน 33 ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งพนักงานเปล กลุ่มงานการพยาบาล โรงพยาบาลกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนกาบเชิงวิทยา จังหวัดสุรินทร์ สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนวินิตศึกษา จังหวัดลพบุรี ประวัติการรับราชการ ปีพ.ศ. 2534 เข้าทำงานที่โรงพยาบาลกาบเชิง ในวันที่ 1 ตุลาคม 2534 ในตำแหน่งพนักงานเปล รับเงินเดือน 3,200 บาท โรงพยาบาลกาบเชิง ให้บริการขนาด 30 เตียงในขณะนั้น โดยมีนายแพทย์เอกชัย ปัญญาวัฒนานุกูล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาบเชิง และปีพ.ศ. 2560 ได้รับการบรรจุเป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุขในตำแหน่งพนักงานเปลจนถึงปัจจุบันจนครบวาระการเกษียณอายุราชการอย่างสมความภาคภูมิ คติประจำใจชีวิตคนเรามันไม่ได้ง่าย มันท้าทายเสมอ ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคน สู้ๆครับ ประวัตินายบุญรอดทวีเกิด
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน